ครับมื้อนี้ก็มารับเอารถ แมคโครนำครับผมรับเอาโป๊ะก่อนครับโป๊ะรอบแรกรถแมคโครรอบสองครับ แมคโครกำลังแต่งทางให้รถแมค รถสิบล้อไปเทดินแล้วก็เตรียมเอารถเอาโป๊ะขึ้นครับผม เตรียมเอาโป๊ะขึ้น นี่แหละครับโป๊ะคุณนะครับ แมคโครจอดอยู่ในโป๊ะคันหนึ่งแล้วก็มาปรับพื้นที่ ให้รถลงไปรับโป๊ะ นี่แหละครับผมเช้านี้ แต่เช้าครับผมเดินทางมาแต่เช้า กำลังปรับพื้นที่ฝนตกหนักครับ ดินเละ ดินเละก็เลย ใส่ดินใส่หินคลุกหินลูกรัง มาเทครับมาเทลง เพื่อสิปรับพื้นที่ลงไปเอาโป๊ะครับผม โป๊ะ เพิ่นมาลอกคลอง เคนเตรียมยก รถเคนเนี่ยเตรียมยกโป๊ะครับ ยกโป๊ะสายไฟพร้อมนี่ใกล้สายไฟพร้อมอันตรายอยู่ครับแต่ว่าก็ต้อง ทำ เพราะว่า จุดรถเอาโป๊ะขึ้นมันอยู่ช่วงนี้พอดีครับ นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆได้เบิ่งครับผมตอนเช้า เช้านี้ก็มารับก่อนครับผม รับเอาเอาโป๊ะก่อน เขากำลังรื้อโป๊ะครับผมรื้อโป๊ะออกแล้วก็เอาแบ่งเป็นซีกไผซีกมัน เป็นซีกไผซีกมันแล้วก็สิ ยกขึ้นรถเทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์ก็จอดรออยู่ครับผม จอดรอเทรลเลอร์หางปลาก็มีครับผม สิบล้อกำลังถอยเอาเทดินครับผม ดำดำดำตรงนี้แหละดำตรงนี้แหละ ครับ อ่าจบคลิปไปสักก่อนครับผม เดี๋ยวสิท้ายเพื่อนๆได้เบิ่งใหม่ครับผม